เมื่อแน็กและเก๋ไก๋ยอมรับว่าต่างคนก็ต่างคุยกันไม่รู้เรื่อง เหมือนสุดท้ายก็ถึงวันที่ต้องจากลา แฟนคลับที่ชื่นชอบและติดตามกันมานานก็จะรู้ดีนะครับ คู่นี้มีอะไรที่คล้ายๆกัน แต่เวลาเจอกันทีไรจะคุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่อง แต่แฟนคลับบางคนก็ให้ความคิดเห็นว่าความรักอยู่ที่จิตใจค่ะ ไม่ใช่แค่คุยกันเสมอไปค่ะ กี่วันที่ผ่านมาก็น่าเห็นใจกับทั้งคู่นะครับ ไก๋ก็ได้โพสต์บนสตอรี่ตัวเองเหมือนจะว่าอกหัก ส่วนแนทชาลีก็บอกว่าเหมือนจะอกหักเหมือนกันครับ ถึงแม้ทั้งคู่จะไม่ได้ออกมายอมรับว่าเลิกกันแล้ว แฟนคลับทุกคนดูออกแล้วว่าพวกเขาน่าจะเลิกกันจริงๆแล้วครับ บางคนก็คอมเมนต์ว่าแน็กรักผู้หญิงคนนี้มากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรเขาก็พยายามปรับตัว ไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนัก การทำงานต่างๆ แต่ก่อนแนทชาลีก็ยอมรับว่าตนเองนั้นไม่ค่อยอยากจะทำงาน เพราะไม่รู้ว่าจะทำงานไปเพื่ออะไร แต่ตอนนี้ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วครับแนทชาลีเริ่มรับงาน เริ่มหาของมาขายเรื่อยๆ บางคนยังแซวว่าที่แน็กทำไปทั้งหมดที่ยอมปรับตัวทั้งหมดก็เพื่อเก๋ไก๋หรือเปล่าที่จะให้ทั้งคู่เข้ากันได้ดียิ่งขึ้นแต่อย่างไรก็ตามครับ ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้ออกมาพูดว่าเลิกกันแล้ว ทั้งคู่อาจจะแค่งอนกันก็ได้ สักวันก็อาจจะมาคบกันและรักกันเหมือนเดิมครับ บางทีก็อาจจะเหมือนแฟนกันที่งอนกัน แต่สุดท้ายเวลาผ่านพ้นไปก็จะหันหน้าคุยกันและกลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมครับ ใครชื่นชอบแนทชาลีเก๋ไก๋ก็อย่าลืมไปติดตามผลงานของพวกเขาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญต่างๆมาให้ท่านได้รับชมได้ทันท่วงทีขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ